ຂອບໃຈ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายด
สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีโดย
เลย
ตอนสวยตอนสวย
ตอนได้
ตอนสวย
ตอนสวย โอ้ย เก่งรู้จักตอนสวยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราก่อน
เลยเก่งเบิดทุกคนเลย
น้องของเองเป็น
โดย
ของเองนักเรียนเป็นอีมอนอีมอนตอนจากโตกะตายอยู่ข้างหลัง
บ่แม่น
ระวังดีดีตะกะตีหลังแตกกินหมูปลาแดกกินแต่ขนมปัง แม่นเฮ็ดโรงเรียนบ่แม่นขนาดนะ
<laughs> น้องเต้าฮ้องเป็นบ่
โรงเรียนเฮ็ดโรงเรียนบ่แม่นขนาด
เลย หลังจากที่
เฮ็ดโรงเรียนเป็นทะเล
ให้ลูกๆได้กินอ่า
โรงเรียนเฮ็ดโรงเรียนเห็นบ่เนี่ยเขาเขา
มากมายเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาหาผักข้าวให้ลูกๆกิน
เขาพักอยู่ เลยเขาพักอยู่
ลูกๆ
เขา
เดี๋ยวเราเราจะเฮ็ดหยังแม่แม่นกหาเฮ็ดหยัง
ข้าว
หาผักข้าวเลยไปไปหาผักข้าวใส่กันปะโทมันขนาดเลย <laughs> ไปน้องเทพ
กินหมูปลาแดกตัวกระต่ายอยู่หันห้องอย่ามันดีดีสั้น
ไปล้างมือกินข้าวเด้อ
ปลาแดก
ให้เสร็จมือ
กินแต่ขนมปังกินขนมปังกินแต่ขนมปัง
เปียกน้ำมันหมูเนาะ
ปัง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 
อ้าวพากันล้างมือเด้อล้าง มือเรามากินข้าวเด้อ
แค่หนึ่งนาทีหายไป
ไอ้พวกนี้
กินหมูปลาแดกได้ แค่เช็ดมือดิ ปัง เฮ้ยอย่ามากิน สบายดี ให้บ่ได้ มาให้บ่ได้บ่ เดี๋ยว บ้านปลา ยา กินเลย น้ำน้ำ เอาเลยกินไหม โอ้จะห้องแห้งแล้ว มันนึงบัดมึงมีให้ บุญอะเดี๋ยวแล้วว่าบัดนึงบักบุญมีฮะบ่เราบุญมีให้บ่
กินเลยมากินข้าวเลย
ไปกินตัวนี้
นี่อันนี้
อยู่วันนี้กินข้าวแล้วล่ะ ว้าวบ๊ายบายที่ เอาคิดว่าเอฟนี่ บ่แม่นนะมันหน่อย หน่อยนึง ว้าย อ๋อยงยงยง พักนั่งกัตมา เราอีกแล้ว บักจง เป็นแบบตลกเลย เป็นตลกมีแต่ตลก เออ อย่าแต่ตื่นแต่หอมเราแบบ เอออย่าแต่ตื่นแล้วบอกยงแน่มาเลยยง บ่แม่น เราแต่ตื่นแต่ปัจจุบันนะ เอาเล่นนะแบบ ไปตั้งแต่ อืม เอออย่าแต่ตื่นแต่ปัจจุบัน เจ้าเอ๋มานะ มึงเอาดิเฮ้ยมึงเอาหายังวะ โอ้ ก็กินเฮ็ดโบได้เนี่ย มันเนี่ยกินอันนี้เพื่อว่าเก่งเลยบินไปหมด เอากับจักรเฮ็ดเลยอะ ไปตาม ออกแดดผู้เดียวนึงกา แลนออกแทนไอเทพคันท้าข้างนอกตาแดงไอเทพไอเทพโตเอาที่เป็นกระดาษเงี้ยว เออ
โดย
เออ ว่าเออเก่งเนี่ย
โอเค
เออ ลูกกระต่ายอยู่หันนั่ง
No, no, no.
เออเอ้ยนางลอยเอ้ย
เอาแก้มกินข้าวเอาไปลูกไปกินข้าวไป
ลูกกระแดง
กินไปละ
กินข้าวก่อนกินข้าว
ขนมปัง
เอามากินใส่กินกินไปแกมึงนำใส่สีม่วงกิน
ก่อน
แม่ต้มไก่นี่นะ มันนำใส่แกงไก่
ต้มไก่นี่
อืม
ต้มไก่นะ
อืม
กินกินไข่บ่ได้กิน
กินจืดไข่
ไข่
อืม
เออนั่นอันแม่นกกำลังอันต้มเด้อไข่เด้อ
ไข่นี่ไข่เออ
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อลูกเด้อ
ไปเดียว
แล้วก็บอกมากกินไม่อยากกินข้าวอยากกินก็มากิน
มามาลูกมากินข้าวมา
กินไข่นะ
เอ๊ะกินปูกินปลาหมูกินยังก็กินมาไหมบ่กิน
โอ้ กินอะไรก่อนแม่
อืม
หาไปเดียวอัน
ก้อนคนนี้ละ
แม่นกกำลัง
อ่ะ
ถ้ากินไข่เนี่ย
ต้ม
แม่ต้มมันนกกำลังต้มเนอะ
อ่า
แน่เธอเลือกอาหารกินได้เบิ่งแม่อาหารว่าแซ่บเนาะพุ่นเนาะแน่มี
ก่อนเลย
ปลามีแกงไก่ก็สุดซำนี้แล้ววะพี่น้องเอ้ยเนาะแกงไก่เนาะปานนั้นเต้าน้อยนี่เลือกอีกได้พี่น้องเอ้ยโดยมาลูกมามากินที่ไทยแม่แม่นกกำลังอันจืนไข่ให้กินเนาะ
ไก่
นี่จะอะไรคะ
เออ <laughs> เต้าน้อยเอ้ย
กินอยู่นี่ละเออไปไหนวะ
กินไก่ฮะ
อืม
ยับยับไปเดี๋ยววะ
มาเนี่ยมาได้ไหม
ยังไง
ตึ้ง
เอ๊ะเนาะเต้าน้อยนี่บ่ได้เรื่องลูกมาน้ำลังลูกต้องซอกบอนว่างโอ้เตไปญาติบอนที่ผู้อื่นน่ะบ่เอานั่นน่ะบ่ดี
อืม
ไอ้คำน้อยเด้น่ะ
เออบ่เชื่อคำน้อยแท้ๆแล้วนั่นน่ะ
ต่อ อ่ะเอาผ้าใส่มือเด้อต่อคำน้อยเด้
เอาอย่าบ้างเลยมึงบ้างเลยเอาบวงไปตักไปเอาเอาเอามาอืมเอามือ
เลือกไอ้น้อยมันกันมึงก็เลือกเลือกเดียว
เอาไอ้บ่กินข้าวละ
ไอ้ทากินไข่
เนาะ
ไปเดียว
กินไข่นำ
ถ้ากินไข่เนี่ยสองอันน่ะ
โอ้ผัวเมียกันตีสองคนนี่ไปได้มากินไข่คือกัน
น่ะโอ้ยมึงดูอืม
เอาลูกบอกกินไข่
ได้
แค่เองบอกกินน่ะ
บอก
แล้วโอ้
รู้สึกว่าเป็นบ่มันยักษ์เลยนะก็มัน
เนี่ยอะไร
มากินน้ำลูกเอาเอาน้ำแกงให้ลูกกัน
ได้ได้ไหม
กินนะกินกันเองเป็นเงินเดียวกันแหละเดี๋ยวนี้แหละ
น้ำ น้ำไป
อุ้ย
ย่า
อืมแซ่
น้ำกินผัก
บ เลยเห็นบ่แซ่บบ่ต้มไก่น่ะ
อืม
อืม
น้ำกินผัก
อืมเลยแซ่บอร่อยโอ้บ่ซาวสิกินกินตัวใดก็ตัวแซ่บหมดเลย
ก็คือกัน
มันคือกันน่ะ
ลูกหมอไปยังหมอไปยังลูกหมอไปยัง
อืม ลูกเรียบเลยกิน
กินไหมลูก
เอ่อถือปากอยู่ติลูกแซ่บอยู่ติ
อืม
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 อืมว่า
อ่าพอเลย
ลืมเลย
บ่อันนี้ไก่ไก่บ่ต้องเชื่อนะบ่ได้ต้องตักตักกินดี
แซ่บบ่
เลย
แซ่บแล้วเฮ็ดจะได้ นี่
เลย
เย
ๆอันนี้ได้
บ่มีผู้กิ้นเอ๊ะบ่กิน
หากินไข่มานั่นก็ได้
ให้กินไข่เอา
อืมเต้าก็หากินไข่อย่างนี้เลย
พอดีผัวเมียกัน
อืม
จะได้เอาติจะได้เอาเลยนี่จะเอาบ่
มันสู้
มักบ่
เอาน้องยินดี
น้องเต้างามก็
โอ้ใหญ่มากนี่
อืมเต้าเกี่ยวรถต่างประเทศอ่าเต้า
วงลมนี่ก็ลมตัวน้อย ใหญ่มากคนคนดังไดตัวน้อยน่ะ
อืม
เราเปลี่ยนชื่อแล้วก็แม่แม่
อืม
สภาพมันเปลี่ยนชื่อ
อืม
เปลี่ยนว่าเป็นลีน่า
มาเล่น
นี่นะ
แต่ว่าเต้าน้อยแบบว่ามันบ่ชอบของผู้หญิงนะแบบว่าคือแบบว่าเต้ามันอยู่ในผู้หญิงอะนะแล้วยันยันเขาสิแบบอ่าเว้าเยอะเว้า
เขา
อืม
ในตอนหน้านะเต้าหกเต้าใหญ่เต้าน้อยนะ
โอ้ยมานี่
เลยเป็นลีน่าแล้วชื่อลิ้นชื่อเต้าน้อย
กินดีๆแม่
บ้านนาบ่บอกปลา
บ่
ลีน่านำบุญยง
นามสกุลอะไรเป็น นามสกุลอะไรเป็นนำสว่าง
อืม
อุ้ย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 ลีน่าเลยนะ
นางลีน่า
ตั้งเลยได้หรอไม่น่า
เออ เอาเอาชื่อชื่อแม่ซะทางหน้า
อืม
ลีน่าเขาเป็นหัวเป็นใหญ่เขาไปซื้อคนนั้นแม่เดี๋ยวนี้ทาง
น่ะ
คนเทิง
เต้าน้อยเออลิ้นน่ะเนาะเต้าเออชื่อลิ้นน่ะเนาะ
เด้อ
น้ำน่ากินนะกินปลานะทุกคน
อืมเฮ็ดรออืมนะกินแล้ว
เอาบ้าน
เด้อ
มาเข้าห้างเหมือนได้นะฮะ
เอาเนาะกินบ่แห้งแล้ว
บนบนเงินบ่บ่ได้ฮะ
ให้น้องก็หากินไข่
อยู่บนบนเขาไปอยู่บนเขาห้าง
ไปเบิ่งมาบ่มึงเขามึงเป็นคนทาง
เออ
อ้าวบอก
ที่ได้บ้าน
ไม่ได้เสียมา
ไข่นั่นน่ะ
โอ้ยเขา
ทาง
เดี๋ยวเขา
ต้องจัดหางหน่อย
อ่ะมันหอนเนี่ยก็ได้กินแล้วกินคือกาแฟกินคือกาแฟดมเบิ้งคือกาแฟอยู่
กินใส่น้ำมันมันกินบ่ได้เด้ต้มกิน
ยังอยากกินปูแล้วอืมอยากกินปูแล้วโอ้ยแม่กัน ก็กิน
อืม
แตงกิน เต้า มายกนอนเลยไว้ ว้าย เอ้ยเต้าขึ้นหอนห้ากอง อืม อืม มันตัดอีกแหละ มันตัดอีกแหละ มันตัดอีกแหละมันตัดเอาเขียดอีกแหละมันตัด
นี่มันขี้มันตก
อืมมันขี้แล้วมันตัดตี มันขี้นี่มันขี้มันตัดตีน่ะ
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
อ้าวเอาไปแกะ เอา เอาเอาเดี๋ยวเถอะ ไปแล้ว นะ
โอ้ โอ้มันได้ตัวในช่วงเล็กๆมัน
เอ๋ เอ๊ะ
แต่เอ๋เป็นเพื่อน
ตอนนั้นเห็นว่าตอนนั้นเห็นเราเหรอ
อืม
เราจะเห็นเรา
อืม
เขาจะ
แต่อือ
ป้าป้า
เออ
เห็นเป็นเด็กน้อยแล้ว เป็นเด็กน้อยแล้วทีนี้ เป็นเด็กน้อยแล้ว ย้อนกลับไหนพัน
พาบุญมีน่ะ
อ๋ออยู่ห้องนี้ อ๋อนั่น
เลย
เอาเอา อืม น่ะเฮ้ยเต้ามาแจ๊ะ
ทีนี้เดี๋ยวนะผมต้องอ่าเดี๋ยวเป็นเป็นกันเองเดี๋ยว เองครอบครัวเดียวกันครอบครัวเดียวกัน เดี๋ยวลูก ล้างมือเช็ดมือเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โดย
แจ้งแล้ว
ตอนนี้ลูกอิ่มข้าวละ ลูกกินข้าวอิ่มละ
ข้าวต้มน้ำเย็น
อ๋อบ้าพ่นกันที่ลูกพ่นเลย
โอ้ย มันเจ็บ
หุ่งละโอเคหุ่งละ
มันบอกขึ้น
อืมอืมกินไปซะกินไป
<laughs> จอมคอ
กินก็ง่ายช่วย
อืม มากินข้าวช่วย
อืม
เออ นี่แหละ
อัดเถอะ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 เอาเอ๊ะมันเป็นง่าย
ตอนนั้นลูกจะกินไข่ไหมไปกิน
มันเป็นง่าย
อ้าวเลยกินไข่
แม่ไหม เอาตอนนั้นเต้
มันเป็น ง่าย
ตอนน้อย
ต้องเมียด้วยน่ะ
นั่งดีๆเด้อนั่งดีๆลูก
นั่งงาม
นั่งนี่นี่อ่ะนั่ง
อย่านั่งข้างนั่งข้างนั่งข้าง
นั่งงาม แย่ลูกลุกมานั่งทางนี้เลยแย่มานั่งทางนี้ค่ะ ยับยับแบบนี้ก็ได้
ยังไปเดี๋ยวลูก
อืมไปได้
เต้า
ถ้าถ้าไอ้นั่งหันลูกก็มาทางนี้เลย
อืมนกขึ้นยอดลูกอืมเราสัก
เออ
ไอ้กินนะไอ้
อยากละ มาเลยเลยเข้ามามา
นั่งนั่งนั่งกินจัง
ไม่เอาไอ้น้อย
ไปไปก็บ่มีนะอ่ะยากบ่
นี่นะ
นั่งนั่งเออแกะเอา
ไปส่งไอเทพ
พักกินเลย
อืม
พักกินเลย
อืมแกนแกน
กินเลยเด้อ
ส่งไอเทพ
อืม
เออนักกล่อง
ครับ
ไปไปไป
ฮ้อนสิแหละจินน่ะแซ่บน่ะ ที่ความฮ้อนก้อนความเมา
ดูว่า
น้ำมัน
นักศึกษาเอาบนมือเนี่ย เนี่ยเป็นน้อยอยู่
อืมเป็นน้ำมัน
หกเจ็ดหนึ่งหกสิบสอง
มันก็เสร็จแน่
หนึ่งหกสิบสอง
เบิ่ง อืม อืม ถ้าเราแกะเอาเด้อเอา เนี่ยห้องอันนี้นี่ขโมยอะไร แกะใส่นี่
ไปกินขนม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้ ซื้อเป๊ปซี่โอ้โหเป๊ปซี่
ไปก่อ
ฮะ
ห่านมันบ่เปิดดูแค่บัตรก่อ
โอ้
ยี่ท่าทางไปเด้อ
ไปซื้อเป๊ปซี่ เออ
อืมอืมนะ
เป๊ปซี่
ไปสิไป
อ่าลูกลูกเรียกกินอะไรอีกหรอ
เอาเนี่ยเนี่ยกองนั่นนั่นก็เลยย่างน่ะนั่นก็เออเอาเอา
ตรงนี้
เออมาไปไปกินก่อนไหม
มาแจ้งเอาไปเออ เอาไปเฮ็ดกินเด้อ เออมาแจกกันเอาเจ้ามาแจกกัน
เบิ่ง
นี่
เออมาแจกกันเลย
ทำงานเพื่อเผ่าตองเหลือง
นี่ใส่ เอาไป เอาบ่วงนะเอาเครื่องบ่วง เอาบ่วงแกะ
เอาใส่อยู่เนอะ เอาใส่อยู่ใส่เนอะเอาใส่อยู่เนอะ เออนั่งนี่กัน มึงกล้ามาแล้วลูกอยู่นี่
เอาจ้า ออกมา ไป จะกินไปกินไปเลยโอ้ไม่อยากกินขนม
ช่วยเหลือ
ไม่อยากกินนักกุเตียน แล้วเลย
ผู้หัวหน้า
เออเรื่อง
ครอบครัว
มากูดม มากู จะไปเต้า
มนุษย์ป่า
มาก่อนเป็นไปแอปหนึ่ง เวจีบีจีจี เอ้ยจะเอาเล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 ย ก็ได้เลย เจ้าก็พี่ก็ตึงตึงตึง
แยกลูกบนนอนน้ำปูน่ะ มันไปนอนในพ่อ ฮะ
อีพ่อ
ไม่พ่อ
มากินไอ้นั่นไอ้นั่นโอ้ยมันนี่เขาเล่นกันดิ มากัน เอามา ชนกันก่อนไปเจ้าพาลูกไปกินตั้งแต่มือ
บ่ได้เป็นคนพอเพียง
ไอ้นั่นอีกีว่าไอ้เด็กก็ไปโลกไปบ้านบ้านเนี่ย
นั่น
กีว่าไอ้เด็กก็ไปโลก ก็ไป
เอ้าลูก
โลก โลก
พากันเมียนอีเมียนแอบเข้าได้ไว้ขวดได้ไว้
โอ้ลืมก่อนนะเนาะน้องเต้าลืมก่อนนะ เอาเลยเมียนแอปเขาเลย
ลูกเราจะใส่ ตรงนี้ตรงนี้เป็นนะ
เออบี้เนี่ยอีกินเขาอยู่เลยเอ๊ะ
นะคนนะ
เออน่าแอปเขาไปฮะเออบี้อันนี้แก
บัดก่อน
มา
จ้ามาก่อน
เนี่ยไอเฮฟไว้ทำเนียนแล้ว
ไปหลังก็ ยาเขา
รับปะลมแล้ว ก็ขอรับก็ จ้าจ้า
ที่จะจ้าจัง ไปเยี่ยมเยี่ยมเต่า เล็กเด็ก
เนี่ยนะ ลูกสูงกำหนึ่ง
เยี่ยม
ลูกกะโหลเลย ลูกร้อนมันมันต้ม ยังกินนะ น้อยเลยที่มันแล้วนะ
เอามานั่งงามๆติดคลิปเด้อ
นางเต้านะที่มัน
เบิ่งไม่แม่ก่อน เด้อ
จะไป
เอาอายงแน่ ไอเฮฟแน่นั่งงามๆเด้อ
ไปลูกนั่ง ไปลูกลูกนั่งครับเลย
โดยนั่งงามๆ
แม่นกตูด
เอ๊ะ
ลูกนั่งบ้าดีเดดีเดเดดีดีเดดีดีเดดีบีบีม
นั่งงามๆแล้ว
เอาจอม ยังจอม
เดี๋ยวเอ้ยจอบไปเข้าห้องน้ำที่ไหน อ้าวโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ลูกๆของพวกเราก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวสาวนกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี